ออยเอ้ยออยตื่นได้แล้วลูก ออยเอ้ยออยมันสายแล้วนะลูกตื่นได้แล้วนะอย่าไปโรงเรียนสายนะ
ฮัลโหลเจมารับหน่อย อืม เร็วๆด้วยนะ จ้าจ้าแค่นี้แหละ ทำไมมาช้าจัง
ก็รีบสุดๆแล้ว
เออโอเคเร็วๆเร็ว
เรียนป้า
เดี๋ยวผมพาไปส่งบ้านครับป้า
เรียนค่ะ
เดินดีๆครับป้า แม่ไหวหรือเปล่าครับ มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
อืม แม่ไม่เป็นไรมากหรอกลูก แต่ว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงอ่ะลูก
แล้วออยรู้เปล่าครับแม่
โอ้ยแม่ไม่อยากให้มันรู้หรอก แต่มันรู้แล้วมันจะเรียนหนังสือไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
อืม
อ้าวทำไมวันนี้แม่กลับมาเร็วจังอ่ะ
พอดีพี่เห็นแม่ออยอ่ะเป็นลมอยู่ที่ตลาด พี่ก็เลยพามาส่งที่บ้าน
แล้วเป็นไรมากไหมอ่ะเอ้ยพอดีเลยหรือว่าจะขอตังค์แม่สัก300ไปซื้อกระเป๋าอ่ะ
อืมแม่ไม่เป็นไรมากหรอกลูกนั่งแป๊บเดียวนี่ก็หายอ่ะแต่เงินทองจะไปหาหมอก็ไม่ค่อยมีนะลูกเอ้ย อืม
นักศึกษาฟังสภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุทั้งจากความผิดปกติของหัวใจโดยกำเนิด หรือจากสาเหตุภายนอกที่ทำหัวใจหยุดเต้นก็ได้สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะครับมักเกิดจากโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ซึ่งภาวะนี้นะครับการออกกำลังกายจะเป็นตัวกระตุ้นให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ และที่สำคัญโรคความดันโลหิตสูงก็มีส่วนสามารถทำให้เกิดโรคหัวใจ เพราะความดันโลหิตสูงจะทำให้เกิดหลอดเลือดแข็งและตีบนะครับ เมื่อหัวใจบีบตัวหัวใจจะบีบเลือดไปยังหลอดเลือดแดงทำให้เกิดความดันโลหิตซึ่งเกิดจากการบีบตัวของหัวใจและแรงต้านทานของหลอดเลือด เมื่อความดันโลหิตสูงจะทำให้กล้ามเนื้อหนา ตัวต้องทำงานหนักขึ้นและเกิด ความล้มเหลวหัวใจล้มเหลวได้นะครับถึงแก่ชีวิต